สำหรับการปลดล็อกนะคะ เวลาเราต้องการที่จะเข็นรถตัดหญ้านั่งขับตัว ฮุซวาน่า ไรเดอร์ นะคะ สังเกตนะคะ บางรุ่นจะมีตำแหน่งการปลดล็อกสองตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวตัวรุ่นนี้นะคะ โมเดลนี้ก็จะมีตัวปลดล็อกสองตำแหน่งนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้เวลาเราต้องการที่จะเข็นนะคะ เราดึงอ่าดึงตำแหน่งนี้นะคะ ดึงออกมา แล้วก็จะมีตรงเนี่ยค่ะ ตรงกลางรถนะคะ เนี่ยค่ะอ่าเราก็ดึงออกมานะคะ เราก็จะสามารถที่จะปลดล็อกเพื่อเข็นได้นะคะ ถ้าเป็นบางรุ่นนะคะ บางรุ่นก็จะมีตัวปลดล็อกตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งท้ายนะคะ บางรุ่นจะมีตัวปลดล็อกเพิ่มมาก็คือตัวตำแหน่งตรงกลางรถด้วยนะคะ เวลาเราต้องการปลดล็อกเนี่ยให้เราดึงออกมาเลย พอเวลาเราเข็นไปตรงจุดไหนแล้วนะคะ ที่เราพร้อม standby ที่ต่อไปที่เราจะใช้การตัดหญ้านั่งขับแล้วนะคะ เราก็ดันคืนเข้าไปนะคะ มันจะดังกรึบนะคะ ดันคืนเข้าไปนะคะ ดังกรึบนะคะ อ่าค่ะ ดันคืนเข้าไปปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันการตัดหญ้าได้ตามปกตินะคะ